ทำไมถึงต้องบินไป เพราะเรารู้ว่า เขาอาจจะไม่ใช้นะ
อืมอืม
ถ้าเราส่งไปเฉยๆอ่ะ
คิดอันนั้นนะคิดเอาเองเลยน่าจะไม่ใช้แน่
เขาคง เขาคงไม่ได้ใช้แน่ แล้วก็อีกอย่างคือ อยากจะเอาให้น้องอ่ะไปวิดีโอคอล กับคนที่มีปัญหาผมร่วง
ๆก็คือน้องบี
น้องบีครูหน่อยเขาอนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าครูหน่อยหรือว่าน้องบีคงไม่ว่าอะไร แล้วก็อีกคนคือน้องแหนม
อ่าน้องแหนม
ที่ผมร่วงตั้งแต่อายุ 15 ส่วนครูหน่อยผมร่วงเพราะยาย้อมผม
อืม อ
นะครับ แล้วก็น้องบีนี่ก็เพราะยายืดผมเหมือนกัน
ืม ยืดผม
เคสเดียวกันเป๊ะ ใครที่เราคิดว่ามันสาเหตุที่มันรุนแรงมากอะเราไม่กล้าคิดเงินเขาหรอก ต่อให้เป็นลูกค้าที่ทักมาที่ไม่ใช่เหมยอะเราเป็นเคสที่หนักจริงๆอะ เราก็จะให้เขาใช้ฟรีไปก่อน ว่าไปใช้เลยครับ แล้วถ้าเห็นผลเราค่อยจ่ายเงินผม ก็ไม่กล้าหรอกว่าให้คุณมาซื้อผม แล้วในสุดคุณก็ผมไม่ขึ้น แล้วผมเก็บเงินคุณมา
อืม อืมอืม
ไม่เอา เอาเป็นว่าถ้ามันหนักหนาสา
เราก็จะรู้สึกไม่ดีด้วย
ถ้ามันหนักหนาขนาดที่เห็นในภาพที่ส่งมา พี่เอาไปใช้ฟรีเลย